เหี้ยเหี้ยตัวไอ้สัส
พี่ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ห้าตี้นะพี่ผมว่าสิบตี้
เลย
<laughs> โคตรเยอะ
ในส่วนของตานี้ครับผมก็ลง rank ในโหมด พี วี พี นะครับแต่ผมจะปรับเป็น เอฟ พี ทั้งเกมนะครับมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับนะเสียเปรียบเรื่องมุมมองเลยนะครับแล้วก็อีกทางอีกทางก็คือในเกมนี้นะฮะเจอ พี ดี กับ City นะครับไม่รู้ว่าเกมเป็นอะไรนะครับหามาโคตรเยอะเลยนะครับผมไปดูว่าจะชนะหรือเปล่าครับผม
โอ้ย
อ่ะเก้าเก้านะ
ยิงผมยิงผมยิงผม sniper ว่ะ
ลูกซอง เฮ้ย
โอ้ย มันชาร์จเราพี่
จามาก
มันชาร์จเรามันชาร์จเราแต่ไม่เห็นเรา
ไม่มีตัวชิดด้วย
อยู่ไหน
มันชาร์จเราตึกชุบพี่มันมันชาร์จเราตึกชุบหมดเลยสองตัว
ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ ตรงตรงที่คราฟอะ
โอเคโอเค
แต่มันไม่รู้ว่าเราลงมาแล้ว แล้วก็มีตึกแดงตัวหนึ่งมันค้ำค้ำตึกแดงตัวหนึ่ง
ยิงใครอ่ะ
กันอยู่
หมดพี่มันมันมันกลับตึกแดงแล้วมันกลับตึกแดงแล้ว
กับบอท
เฮ้ย
ไอ้หลัง
หึอยู่ไหนวะ ตึกเนี้ยเหรอ อืมไอเวน มาเนี่ย
มายิงกันพี่ตึกแดงยิงกัน
โอเค ครับ จิมเมตี้ ดูสังเกตกันนะ
แล้วก็ตึกแดง
แดงอยู่เลย
ตึกแดงพี่ตึกแดงโดดปะล่ะ
นั่นไงอยู่อยู่โดด
ชานอยู่
ข้างแล้วบางตัวนึง เปิดใกล้อะเดี๋ยวเป็นยา ข้างโดดออกลงตัวนึง
อยู่หน้า
โอ้ผมติดมือ
ไหวไหม
ใต้ตีนเต็มเลยพี่
น็อก สวย
หมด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 
พีดี
อ้าวสูตรเขากับเขากับกูประแจมใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่เลยพี่มือที่สามดีเสมอมือที่สาม
นึกว่าตีนึกว่าตีนึกว่าตีภาษาญี่ปุ่น
ใช่ เฮ้ยพี่เดียเยอะเลยต่างเนี่ยจัด
พี่ดีมีสามตี้เหรอวะ
ประมาณสามสี่ตีพี่ผมเห็น
เขาเราเก็บไปตีหนึ่ง
ใช่เก็บตี
เหลือญี่ปุ่นหนึ่งตี้
เปิดปะ
ภาษาอังกฤษตี้หนึ่ง
มันเปิดนะพี่ แต่ญี่ปุ่นหมดตาเลย แต่ญี่ปุ่นหมดแล้วเนี่ยทั้งห้องเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงมาหน้าเรา
นี่ไงหน้าเรา นี่นี่ตรงนี้ โซนซ้ายนะ
น็อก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 
อืม
ผมโดดนะ
อืม ประหยัดไปเลยเลย
ล็อกขวาโลบ้า
เอาขวาพี่ ผมมาซ้าย
น็อกน็อก
หมดไหม
ยังพี่ยัง
แล้วหนึ่ง ตัวนี้
เอาไอ้รักเคยเจออยู่นี่หว่าพี่ <laughs> ทำไมเพิ่งเห็นมันโดนยิงวะ
ไปข้างล่างเต็มเลยเฮียข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย บ้านบ้านอยู่หลังบ้าน
โอเคพี่
อ๋อโอเค
ในบ้าน แน่เนียนเนียน วิ่งมาแล้วตัวนั้นเห็นปะ
สองตัวแล้ว เลย
ตัวอ้วนเจ็บมากก่อแตกแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ จะเอ็ดเอง
งง
เดินเข้าไปยังปั๊มใหญ่
งง
เอ็ดอีกแล้วน็อกใช่ปะ
น็อกพี่น็อก
เฮ้ยฝั่งซ้าย
โอ้โหโหน็อกกันรัวๆเลยว่ะโคตรเดือดโคตรเดือดญี่ปุ่นเดือดจัดได้ยินเสียงเอ่อแชทไลน์
นี่หน้าเรา สิบเอ็ด
โดด
เก็บอันนี้ไป
เจ็บมากไปแล้วโดดไปแล้ว สวย
ตายตาย
ใครชุบใครชุบตึกเราใครชุบ
ใช่พี่เขาจะชุบเขาชุบเขาชุบ
เราไปไปไป
ผมไม่มี jump pad ว่ะโดดไม่ได้
อ่าไว้ก่อนแล้วกัน
อ้าวพี่อะผิดตึกเว้ยเลย <laughs> มาผิดตึก
มันโดดไปแล้ว
เฮียตกอืม ข้างล่างปะ
นู่นนู่นมันโดดไปนู่นโดดไปฟ้า
ล่างด้านล่าง โซนเลย ปะ ตัวบนให้อยู่
มาไง
ตัวบนน่ะ
น้องไป
เฮ้ยหลังยิงว่ะ ตึกโน้นตึกโน้น
โอเค
หาหาที่เล่นใหม่รีรีก่อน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 
ได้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 เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวเฝ้าให้
มาผมมาแล้วผมมาแล้วผมมา
อยู่ชั้นสอง ชั้นสองชั้นสองหน้าต่าง
โอเคโอเคพี่โอเคมี option ไหมพี่ option ไหม
ไม่มี <laughs> ชั้นสองนะเห็นบ้านตรงกล่องเลยแน่ ไม่ได้ฟ้า
เฮ้ยไม่ใช่พี่ ฟ้า
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
ขอแดงนะขอแดงนะจะโดดไหมจะโดดไหมเอ๊ะปั๊มปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อนไม่ต้อง
โอเคโอเค
แป๊บแป๊บขอเดินก่อน
รีบปั๊มก่อน
ได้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 
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราโดดพร้อมกันเลย
ฝั่งตาใช่ปะ
เฮ้ยมันมามันมา มามามาตัวเดียว น้องไป
สวย
เหลือบนตึกตัวเดียว บนตึกตัวเดียวบนตึกตัวเดียว
เฮ้ยโดนละอ๋อไม่โดนละ
เกาะแดงปะเก็บเกาะได้นะ
เตาใช่ปะ
อยู่ไหนอ่ะ
หมดหมดหมด
สวย
ไปปะโอเคสวย
โอ้พีดีเยอะไปเปล่าวะพีดีมันพี่มันไม่ใช่แค่สองตี้แล้วมันสี่ห้าตี้เลยพีดีเลย
เตอร์ไปซะแล้ว
ไอ้โคตรเยอะ
ตีแรกแล้วก็เก็บพีดี
พีดีไม่โคตรเยอะตาดิอ่ะก่อแดงนะข้างบนนะพี่เก็บยัง
ยังยังยัง
โคตรเดือดอ่ะเดือดเกินพี่ก็มั่นใจเกิน
เคเบิลเคเบิล
เยอะมึงเจ๋ง
เคเบิลเหรอพี่
เอาเลยเอาเลย
ผมก็บอกไปเลย
ของดีๆไม่เล่นไม่ได้แล้วบอกเลย
เปิดปุ๊บก็ตามปั๊บแค่นั้นนะ
อยู่ไหนพี่คิดว่าอยู่ไหนนะ
นี่นี่ตรงนี้
โอเคโอเค
แค่นั้น
ผมมีของแต่งม่วงเต็มเลยนะของแต่งม่วงเต็มเลยนะเก็บผมได้เลย ของของ เอ็มจีเต็มเลยเต็มเลยพี่เต็มเลยนี่
เอาเลยเอาเลย
พอหมดแล้ว
มาเอาเอาเอา ของของแต่งของแต่งเต็มหมดเลย
หมดแล้ว อุ้ย
เอ้ย
เยอะ จะตึกนี้ ก็ได้แบบใช่ใช่ตึกนั้นแหละ
นั่นแหละเอาดิ
หัวแตกพี่หัวแตกหัวแตก
เคเบิลสองเออ ไปไป
มาพี่มามามา
โอ้โหไปไป
ผมจะแฟดข้างหน้าเลยนะตรงนี้นะ มาซ้ายมือไปซ้ายมือซ้ายมือ
มาเลยมาเลยเอาเลยเอาเลย
มามามา อุ้ยข้างล่างเต็มเลย
อ้าวโดนไอ้เหี้ยปลาหัวปลาเข้าหัวไอ้สัตว์
What the fuck เออโอ้โหพี่แก๊สเต็มเลย
ชั้นสามอยู่ชั้นสามอยู่ชั้นสาม
สามเอ้ยผมเรียกว่าฉัน
โอ้ย
ปาไปละปาไปละบาปาไปละปาไปละปาไปละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้ย
โดน
มันชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบตัวเอง
เฮ้ยตีหลังเข้าตีหลังเข้า
รีรีก่อนรีก่อนก็ได้ออกปะล่ะออกปะล่ะเยอะจัดอ่ะ
หลังตรงสะพานนะ
ระวังนะ
พี่ผมชิบหายละ
ปาระเบิดไปแล้วนะ ปาระเบิดไปปาระเบิดไประวังด้วย
เจ็บเจ็บเจ็บมากขวาอยู่ขวาเจ็บมากเป็นเกาะอยู่
สวย
ครับ
ปั๊มยาป่ะนุ่น
จะชุบเองจะชุบเองชุบเอง
โอ้โห frame rate ตกไปประมาณยี่สิบ เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพีดีอีกแล้วเหรอ พีดีกันนี่
เฮียพี่ได้ตัวไอ้สัส
พี่ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ห้าตี้นะพี่ผมว่าสิบตี้
เลย
โคตรเยอะ
ไอ้สัสเอ้
เยอะ
ย
เยอะไปไหนวะเนี่ยเคเบิลพี่เคเบิลอีกตัวนึงโอ้ยโอ้ย
เอาเลยเอ้ย อืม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 เอาไปเอาไปเอาไป
เจอ
แจกจ่ายแจกจ่าย
เดี๋ยวได้เลยพี่ได้เลยเดี๋ยวเจอกัน
เจอแล้ว
ที่ไปหัวตึงๆ
นะ นี่ไงหัว
เออ
เอาหัวแตก
ตึง
เอา
ลาดช็อตตึงๆ
เออ เฮ้ยหน้าพี่มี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 สองตัวสองตัว
ๆผมเอาเคเบิลชาร์จ
เอาเด็ก เนาะ เดี๋ยว
ตัวอันอันนี้ชุบตัวเอง
อยู่ไหนวะ ตาย
แตก
เออ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันแปลกๆวะพี่
หัวเลย
ไอ้เหี้ย
มันแปลกๆวะ เล่นอะไรของมันวะเนี่ยแต่ว่าเดโวให้ทุกตัวเลยวะ
มีมีจะเจ้าแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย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 เก่า
ผมเลี้ยงให้ผมเลี้ยงให้ออกมาดิ
ยังใจเย็น เปิดน็อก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 
ไหนวะ
หัวแตก
น็อกยัง
ตัวกอแตก
เอ้ยไม่ใช่หัวแตก
ด่านฟ้าด่านฟ้า
พี่กอแตกกอแตกกอแตก
โอโล่เจ็บ
กอแตกกอแตกเฮ้ยผม
ก็แตก
ยังยังยังรออยู่รออยู่
ผมมีโดดผมมีโดดนะผมมีโดดนะผมมีโดดนะ
บ้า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 
ขอหนึ่ง
เอาเซเว่นอะไรเลย
โอเค
ไป
แดกเฟรมมาไปครับ
โอ้ยหายไป
เอาหนึ่งตัวตัวตัว
ไอ้หน้าพี่มี
เล่นไปพี่ด่านฟ้าปะ
น็อกน็อกน็อก
แค่เราแก๊สอีกแล้ว
ราคามี
อ้าว
สวย
เรียบร้อย โอ้โหบวกห้าสิบเก้า ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
โอ้โห
มันบวกเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห พีดีไปโคตรเยอะพี่ไปไหนไม่เจอพีดีอะไรวะเนี่ย
พีเดทุกตี้ไอ้สัตว์หลังๆเนี่ย
พีดีไปโคตรเยอะโอ้โหโคตรมัน
จัด
มันจีพี่อะไรโคตรมันนะ นี่มันห้องบ้าอะไรพีดีสิบกว่าที่